ลิขสิทธิ์ เพื่อนเป็นไร เพื่อนเป็นยังไง
ไม่ น่าจะไม่รอด อย่ามานะมึง
เอออะ อยู่ในเรือหนึ่ง กระเทยเวียนหัวแล้ว
อืมกระเทยไม่รอด
อ่ะ
กระเทยไม่สู้อะไรอย่างนี้ดอก
รับบท ถุงหิ้วหูแล้วหนึ่ง
อืม
ก็คือเอาของทิ้งออกหมดแล้ว เตรียมพร้อม
ไม่รอด อีดอก
<laughs> อย่าดมเข้าหน่อย
มึงมันมัน มันวนๆอยู่ตรงท้องอีดอก
เออ
มันพร้อมจะออกอ่ะ
คนคนไม่เวียนหัวเขาก็ขึ้นไปข้างบน คนไม่ได้นอนนอนน้อยก็ได้เป็นอย่างนี้
ข้างบนมันสูงน่ากลัวกูไม่ขึ้นครูคนหนึ่งไม่ขึ้น
<laughs> นอนกี่ชั่วโมงเพื่อนเมื่อคืน
ชั่วโมงหนึ่งค่ะ
ชั่วโมงหนึ่งท้วน กูไม่ได้นอนเลย
แล้วมาบนรถก็ยังไม่ได้นอนอีสัตว์
เออมาบนรถก็ไม่ได้นอน แหกปากร้องเพลงกันหนึ่ง
อืม
เก่งมากเก่งมากเพื่อน ไปอีกเพื่อน คิดอีกไปไหนดี
รอบเดียวมึง <laughs> รอบหน้าไปใกล้ๆเถอะ
ไปไหนอะไรอ่ะ ขากลับมันก็ต้องนั่งอีก
ขากลับกูจะหลับ
แอบหลับมาแล้วแต่ก่อนขึ้นเรือเหรอ
อืมหลับแล้วขึ้นเรือหลับ
กินยานอนหลับเลยเนาะ
อืมอัดแม่งสิบเมตรเลยทีเดียวแต่
พกมาอยู่ป๊อกแรงๆเลย
มึง
อืม
รอบหน้าเราไปแต่ที่มันไม่ต้องข้ามเรือดิ
มันก็ต้องข้ามแหละถ้าทะเลอะบางแสนเถอะ
วิ อีดอกมันวิตกไปหมดเรือจะจม
เออจมเก่ง จะอ้วกยัง
ถึงยังอ่ะ
จะอ้วกเลี่ยงอ่ะ
ยัง แต่มันใกล้เลยอีดอก
<laughs>
กันไว้ก่อน
คือไปมึงคือไป เราคือนักสู้
มึงว่าถ้าผัวกูเห็นไหม
มึงกูซื้อปีโป้ไว้ให้มึงด้วยนะ
Thank you ตู้เย็นจะแข็งเปล่า
กูนั้นกูนึกถึงมึงนะกูก็เลยหยิบปีโป้มา
ตู้เย็นตู้เย็นจะแข็งหรือเปล่าถามแค่นี้ตู้เย็นตู้เย็นโรงแรม
เออถ้ามันไม่แข็งก็เอาอ้วกมึงไปแช่แทน สู้ๆเพื่อนอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
มึงรอบหน้าแบบ
นี่มันเห็นภูเขาแล้วเนี่ย
มึงรอบหน้าบางแสนพอนะ
พัทยาเนาะ
พัทยาพัทยาบางแสนพอไม่ต้องข้ามนะ
เออ ก่อนลงก่อนร้านไม่ไปเนาะ
อืม ก่อนร้านไปได้สปีดโบ๊ทไงไม่ต้องนะไม่ต้องไอ้นี่ไง
สปีดโบ๊ทก็แพงไง
สี่ร้อย
เหรอต่อคนปะ
ไปกลับ
ต่อคน
ต่อคนไปกลับ
เอออ่ะ สู้จะดมก่อน สู้ไม่ไหวแล้ว ไม่ได้นอนแล้วก็มานั่งเรือ
เขาลงกันมาแล้วมึงอะไรว่าใกล้ถึงแล้ว เขาเริ่มลงกันมาแล้ว
รถเยอะมากอ่ะ
คนไม่กลัวโควิดกันเนาะ
อืม เราก็ไม่กลัวปะ ตอนแรกๆก็กลัว ตอนนี้ไม่กลัวแล้ว
โควิดมันทำอะไรกับเธอไม่ได้หรอก
อืม
เธอมีเชื้อเกร่งอยู่
โควิดกลัวกระเทย กระเทยไม่มีใครกลัวโควิดหรอกเนาะ
เนี่ยมันใกล้ถึงแล้ว
เออใกล้ถึงแล้วละมั้ง มึงรออะไร นี่
ว้าว
เป็นไงมึง
เป็นไง ลำค่ะ
อย่าอย่าปล่อยกระเทยไว้กับผ้า
คืนคืนนี้กูใส่ชุดนี้มันไปยืนลำเลย
เฮ้ยมึงห้องนี้ห้องนี้ดีอ่ะ คุณนอนสามคนห้องนี้ได้ไหม
อุ้ย ห้องมันไม่มี ก็ได้นะมึงจะนอนกับเจก็ได้เพราะว่า เผื่อมึงเผื่อว่าวันนี้ครบรอบ
มันจะสวีท
กูต้นเอาไปก็กูต้น
เผื่อวันนี้มาเผื่อวันนี้มาครบรอบ
ไม่มา
มึง
กูมึงอยากมึงอยากให้กูอยู่กับผัวกูหรือเปล่าล่ะ
มึงกูนอนด้วยได้ไหม
ได้ เจ๊เสิร์ฟมาตั้งไหนอ่ะ
ห้องนี้ดีอ่ะ
บีกูต้นมือเอาไปก่อน
อันนั้นกูบอกไว้เปิดห้องนี้นะ
อีนี่ตด
อีบี
อีนี่ตด
อีดอกแกงกูแก
อีนี่มันตด